สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ มีเรื่องจะปรึกษานิดนึงครับพอดีว่าผมเนี่ยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงครับเลยไม่สามารถหาคุณหมอได้ครับทีนี้เนี่ยผมมีก้อนนะครับขึ้นที่แขนนะครับเวลาประมาณ3 เดือนแล้วครับแต่ว่าไม่มีอาการปวดนะครับพอดีได้ไป search อินเทอร์เน็ตนะครับเขาบอกว่าอาจจะเป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนได้นะครับทีนี้เนี่ยอยากจะสอบถามคุณหมอว่ามะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนนะครับเราพบได้บ่อยไหมครับผมกังวลว่าผมจะเป็นครับคุณหมอ
ครับผมก็มะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนเนี่ยนะครับค่อนข้างเกิดน้อยนะครับเมื่อเทียบกับมะเร็งชนิดอื่นในร่างกายครับ เกิดน้อยกว่า1% ของมะเร็งทุกชนิดเองครับ ก็เพียง 3.2 คนต่อประชากร 100,000 คนฮะใครเป็นได้ถือว่าแจ็คพอตมากๆเลยครับเพราะว่า มะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนเนี่ยพบได้น้อยจริงๆครับผม
แล้วมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนเนี่ยครับมันคืออะไรครับคุณหมอ ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยครับถ้ามันอ่อนแสดงว่ามันไม่น่ากลัวใช่ไหมครับ
คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนเนี่ยคืออะไรนะครับเนื้อเยื่ออ่อนคืออะไรนะครับ เนื้อเยื่ออ่อนเนี่ยเราอาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะครับได้แก่เนื้อเยื่อในกลุ่มกล้ามเนื้อหลอดเลือดหลอดน้ำเหลืองเอ็นเส้นประสาท ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ตามแขนขาของเรานะครับซึ่งเนื้อเยื่อกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อเกิดเป็นโรคมะเร็งนะครับก็จะมีธรรมชาติของโรคเนี่ยที่คล้ายคลึงกันดังนั้นจึงเรียกรวมๆเป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนหรือซาโคมานั่นเองครับ แต่มะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนนี่นะครับมันไม่อ่อนนะครับมันทำให้ถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับแล้วแต่ระยะของโรคที่เป็นครับ
อืมครับแล้วอาการแบบไหนครับถึงจะเรียกว่าเป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนครับผมเริ่มเครียดแล้วครับคุณหมอ
สำหรับอาการที่พบบ่อยของโรคมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนนะครับคือ มีก้อนโตผิดปกติครับไม่ทราบว่าคนไข้มีก้อนตรงไหนครับ
มีก้อนที่แขนด้านซ้ายครับ
อ๋อเป็นมานานจังครับเนี่ย
เป็นประมาณ3 เดือนแล้วครับคุณหมอ
อ๋อมันโตเร็วไหมครับ
โตเร็วมากเลยครับแต่ว่าไม่มีอาการเจ็บนะครับ
แต่ ไม่มีเจ็บปวดใช่ไหมครับ
ครับ
ครับโรคมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนนี่นะครับมันจะเกิดตรงไหนก็ได้ของร่างกายนะครับมักโตเร็วไม่ปวดนะครับโดยเฉพาะถ้าก้อนเนี่ยขนาดใหญ่กว่า5เซนติเมตรนะครับซึ่งของคนไข้ก็น่าจะใหญ่กว่า5เซนติเมตรนะครับดูจากกล้องแล้วนะครับซึ่งจะคลำได้ชัดเจนที่ผิวหนังนะครับก็คนไข้ก็มีความสงสัยได้เหมือนกันนะครับว่าอาจจะเป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนนะครับ
อืมครับคุณหมอผมเริ่มเครียดแล้วครับคุณหมอแต่ผมมีความกังวลนะครับขอทำใจก่อนตรวจรักษาได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยครับถ้าเกิด
อืม
สงสัยเมื่อไหร่นะครับว่าก้อนที่เป็นอยู่เนี่ยมันจะเป็นมะเร็งนะครับหรือมีความกังวลในใจนะครับห้ามหนีไปไหนนะครับต้องรีบมาพบหมอเลยให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่า มะเร็งชนิดนี้นี่นะครับมันจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วมันสามารถลุกลามได้ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้เนี่ยมันอาจจะแตกกลายเป็นแผลตรงบริเวณก้อนเป็นแผลเรื้อรังขึ้นมามีเลือดออกเกิดแผลติดเชื้อหรืออาจจะมีการเจ็บปวดขึ้นมาได้เลยครับแนะนำให้รีบมาโรงพยาบาลครับผมถ้าเหตุการณ์ปกตินะครับ
อืมคุณหมอผมเริ่มกลัวแล้วครับตรวจเลยก็ได้ครับเอาให้แน่ชัดไปเลยครับคุณหมอแล้ววิธีการตรวจเนะครับจะมีขั้นตอนวินิจฉัยอย่างไรบ้างครับ
การวินิจฉัยมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนนี่นะครับก็เริ่มจากประวัตินี่แหละครับอย่างที่หมอได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่ามาด้วยก้อนตามแขนขานะครับแต่ถ้าหากหมอสงสัยเนี่ยจากการตรวจร่างกายแล้วเนี่ยหมอจะส่งตรวจเพิ่มเติมครับก็คือส่งตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ MRI ครับ เพื่อดูว่าก้อนเนื้อที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับ มันสงสัยมาในทางไหนนะครับเป็นมะเร็งหรือเปล่าเป็นเนื้องอกธรรมดานะครับหลังจากนั้นเนี่ยหมอจะทำการเจาะชิ้นเนื้อบริเวณก้อนที่เป็นนี่แหละครับเพื่อนำไปตรวจทางพยาธิวิทยาครับยืนยันการวินิจฉัยอีกทีนึงครับ
อืม มีแค่นี้ใช่ไหมครับคุณหมอต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับผมจะได้ทำใจก่อนครับ
ยังไม่หมดเลยครับหากหมอวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนแล้วนะครับต้องตรวจเพิ่มเติมครับเพื่อประเมินระยะของโรคนะครับอาจจะต้องเจาะเลือดดูการทำงานของกระดูกตับไตนะครับหรือแม้กระทั่งการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่ปอดนะครับเพื่อดูการกระจาย ของโรคสู่ปอดนะครับนอกจากนี้ก็อาจจะมีอื่นๆอีกตามมาขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็งที่เป็นนะฮะอย่างเช่นการส่งสแกนกระดูกนะครับเพื่อดูว่าโรคเนี่ยแพร่เข้าไปในกระดูกหรือเปล่าครับ
อืมครับคุณหมอแล้วมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนนะครับมีทั้งหมดกี่ระยะครับ
มะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนมี4ระยะครับขึ้นอยู่กับขนาดและการกระจายของมะเร็งครับผม
อืมแล้วมันรักษายังไงครับคุณหมอถ้าผมเป็นจริง
วิธีการรักษาหรือหลักการรักษาของมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนนี่นะครับคือการผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออกครับแต่ก็ต้องดูนะครับว่าสามารถผ่าตัดออกได้หมดหรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับระยะของมะเร็งและก็ชนิดของมะเร็งครับอาจต้องมีการฉายแสงหรือการให้ยาเคมีบำบัดร่วมด้วยครับ
ๆอืมครับแล้วการรักษาที่คุณหมอบอกครับมีผลข้างเคียงเยอะหรือเปล่าครับ
การผ่าตัดก้อนออกเนี่ยนะครับอาจจะมีผลข้างเคียงได้ครับคืออาจจะมีการสูญเสียเนื้อเยื่อปกติหรืออวัยวะนั้นไปเลยครับเพื่อรักษาชีวิตไว้ครับอาจจะเสียเลือดมากตอนผ่าตัดได้ครับถ้าก้อนมันใหญ่แล้วก็อยู่ใกล้กับเส้นเลือดครับและที่แน่ๆคือจะต้องเสี่ยงเรื่องการดมยาสลบครับส่วนการฉายแสงเนี่ยก็อาจจะทำให้ผิวหนังอักเสบได้บริเวณนั้นนะครับและเพิ่มความเสี่ยงต่อกระดูกหักได้มากไปกว่านั้นถ้าหากว่าคนไข้จำเป็นจะต้องให้ยาเคมีบำบัดนะครับก็อาจจะมีอาการคลื่นไส้ผมร่วงภาวะซีดหรือติดเชื้อจากภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับหมออยากจะทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับคนไข้และก็ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าไม่อยากโดนตัดอวัยวะสำคัญนะครับหรือต้องรักษาหลายอย่างนะครับให้รีบมารักษาแรกๆนะครับ ถ้ามีก้อนบริเวณแขนขานะครับที่ไม่แน่ใจว่าเป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนหรือเปล่าให้รีบมาพบแพทย์ในการตรวจรักษาวินิจฉัยแล้วก็ดูให้ครบตั้งแต่ทีแรกนะครับเพราะว่ามันจะมีโอกาสหาย มากกว่ามาตอนที่มันสายไปแล้วนะครับผม
อืมครับคุณหมอ
ครับก็ถ้าเหตุการณ์ปกติแล้วนะครับแนะนำให้คนไข้รีบมาโรงพยาบาลโดยด่วนครับเดี๋ยวหมอจะตรวจรักษาให้อย่างเต็มที่ครับผม
ครับครับคุณหมอขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ